พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 1 วินัยปิฎกมหาวิภังค์ภาคที่ 1 สังฆาทิเสสสิกขาบทที่ 11 เรื่องภิกษุผู้ประพฤติตามเทวทัต ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคประทับณ พระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้น พระเทวทัตตะเกียกตะกายจะทำลายสงฆ์เพื่อทำลายข้อห้ามในพุทธจักร ภิกษุทั้งหลายพูดอย่างนี้ว่า พระเทวทัตพูดไม่ถูกธรรม พูดไม่ถูกวินัย ไฉนพระเทวทัตจึงตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ เพื่อทำลายข้อห้ามในพุทธจักรเล่า เมื่อภิกษุทั้งหลายพูดอย่างนี้แล้ว พระโกกาลิกะ พระกตโมรกะติสกะ พระขันธเวทีบุตร พระสมุททัตได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้พูดอย่างนั้น พระเทวทัตพูดถูกธรรม พูดถูกวินัย ก็พระเทวทัตกล่าวคล้อยตามความพอใจและความเห็นชอบของพวกเรา พระเทวทัต ทราบความพอใจและความเห็นชอบของพวกเรา จึงกล่าว คำนั้นย่อมควรแม้แก่พวกเรา บรรดาภิกษุผู้มีมักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ใคร่ต่อสิกขาต่างพากัน เพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนภิกษุทั้งหลายจึงได้ประพฤติตาม ผู้สนับสนุนพระเทวทัตผู้ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ภิกษุประชุมในเพราะเหตุนั้นเป็นเค้ามูลในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่า มีพวกภิกษุประพฤติ ตามผู้สนับสนุนเทวทัตตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ จริงหรือภิกษุทั้งหลายทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการกระทำของภิกษุโมฆบุรุษเหล่านั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำไฉนภิกษุโมฆบุรุษเหล่านั้น จึงได้ประพฤติตาม ผู้สนับสนุนพระเทวทัตผู้ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์เล่า การกระทำของภิกษุโมฆบุรุษเหล่านั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสหรือ เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่ เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของ ภิกษุโมฆบุรุษนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นไปอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงติเตียน พวกภิกษุประพฤติตามผู้พูดสนับสนุนพระเทวทัตโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตัดโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมากๆ ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลี ความเกียจคร้าน ตัดคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่าย ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา ความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยายแล้ว ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น แก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือ เพื่อความรับวดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ อันหนึ่ง มีภิกษุผู้ประพฤติตามผู้พูดเข้ากันของภิกษุนั้นแลหนึ่งรูปบ้างสองรูปบ้างสามรูปบ้าง เธอทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่าขอท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรต่อภิกษุนั้นภิกษุนั้นกล่าวถูกธรรมด้วยภิกษุนั้นกล่าวถูกวินัยด้วยภิกษุนั้น ถือเอาความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้า กล่าวด้วย เธอทราบความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้าจึงกล่าว คำที่เธอกล่าวนั้น ย่อมควรแม้แก่พวกข้าพเจ้า ภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุนั้น หาใช่ผู้กล่าว ถูกธรรมไม่ด้วยภิกษุนั้นหาใช่ผู้กล่าวถูกวินัยไม่ด้วยความทำลายสงฆ์อย่าได้ชอบแม้แก่พวกท่าน ขอพวกท่านจงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์เพราะว่าสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกันไม่วิวาทกันมีอุเทศเดียวกัน ย่อมอยู่ผาสุขแลภิกษุเหล่านั้น อันภิกษุทั้งหลาย ว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาสกว่าจะครบสามจบ เพื่อให้สละกรรมให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอทั้งหลายถูกสวด สมนุภาสกว่าจะจบสามจบอยู่สละกรรมนั้นเสียสละได้อย่างนี้นั้นเป็นการดีหากเธอทั้งหลายไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเสสเรื่องภิกษุผู้ประพฤติตามพระเทวทัตจบ